เรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ กันวัฒนสุภางสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีในฐานะผู้แทนท้องถิ่นของพรรคประชาชนวันนี้ ได้นำเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีพร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษามาร่วมเข้าประชุมนะครับผมและซักถามต่ออนาคตทิศทางของโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีนับจากนี้ที่มีกระแสข่าวถึงการเร่งรัดขอเวนคืนอาคารเรียน C และ D นะครับซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังมาอย่างยาวนานในวันนี้นะครับ ได้มีท่านสสปัญญารัตน์นันทภูษิตานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2 จังหวัดนนทบุรีได้นะครับ จะมาร่วมแถลงข่าวในรายละเอียดนี้ด้วย และทางเครือข่ายผู้ปกครองจะได้ให้รายละเอียดนะครับ แก่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ขอเชิญท่านผู้เครือข่ายผู้ปกครองนะครับ ได้แถลงครับ
ก็ขอสวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในการมาของเครือข่ายผู้ปกครองครั้งนี้นะครับ ก็คือเรามาเพื่อแสดงจุดยืนนะครับ เราขอมีส่วนร่วมในการกำหนด อนาคตของลูกหลาน และโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี ในการที่จะย้ายไปในสถานที่ที่ใหม่นะครับ หรือว่ามีแผนการที่จะย้ายโรงเรียนอย่างไรนะครับ ขั้นต้นเนี่ยเราอยากจะ ฝาก ข้อซักถามไปกับผู้ที่มี อำนาจแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆนะครับ ว่าเหตุใดเนี่ยถึงจะต้องย้ายโรงเรียนอนุบาลนนท์เป็นการเร่งด่วนภายในปีหน้า ในเมื่อแผนการรองรับต่างๆ ก็ยังไม่มีสถานที่ที่จะให้นักเรียนอยู่เนี่ยก็ยังไม่มีนะครับ 2 การที่ แผนการดำเนินการเนี่ยในระยะสั้นหรือและในระยะยาวเนี่ยเป็นอย่างไร ก็ยังไม่มีเป็นที่ปรากฏแน่ชัดเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยเราก็ยังไม่เคยได้รับเลยนะครับ ส่วน ในเรื่องที่จะให้ อนุบาลนนท์เนี่ยย้ายไปเนี่ยเราก็อยากจะตั้งคำถามว่าในแผนของการที่จะย้ายอนุบาลนนท์เนี่ยคือ ย้ายไปที่ไหน ย้ายไปอย่างไร ย้ายแล้วก็อนุบาลนนท์เนี่ยจะได้อะไร ได้การรับการเยียวยาอย่างไร อนาคตของลูกหลานของ โรงนักเรียนของเราแล้วก็โรงเรียนของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับ
สวัสดีสื่อทุกท่านนะคะ ดิฉันนะคะก็เป็นตัวแทนของผู้ปกครองแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของผู้ปกครองหลายๆท่านนะคะในการทำประชาคมก่อนหน้านี้ที่จะมายืนณจุดนี้นะคะ เราทุกคนค่ะอยากได้ความชัดเจนจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์นะคะให้กับ นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านว่าแผนการต่อไปนี้เนี่ยของอนุบาลนนท์จะไปยังไงไปในทิศทางไหน เราทุกคนในที่นี้ค่ะมีลูก และต้องการค่ะอยากจะให้ลูกเราอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยที่เหมาะสม และ หลายๆคนค่ะโดยเฉพาะชาวนนทบุรี รู้เรื่องเกี่ยวกับการจะย้ายโรงเรียนนนทบุรีมาเนิ่นนานแล้ว แต่วันนี้ค่ะพวกเราอยากจะรู้จุดยืนและเราอยากจะได้ความชัดเจน จากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะทำให้สถานที่นี้เป็นที่ที่เหมาะสำหรับการเรียนและเหมาะสำหรับ ความปลอดภัยของลูกๆเรา ที่จะเรียนกันในโรงเรียนหรือถ้าหากว่ามีแผนในเรื่องของการย้ายก็อยากจะได้ความชัดเจน ว่าทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นจะทำอย่างไร ค่ะขอบคุณค่ะ